สวัสดีครับ FC มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมจะมาเทส มีดที่ขึ้นรูปมาจากเหล็ก SKD11 นะครับผม เป็นสไตล์มีด แคมป์โบวี่ครับ ใบมีดยาว 10 นิ้วครึ่ง กว้าง 2.4 นิ้ว สันหนาประมาณ สันหนา 7 มิลครับ ด้ามจับไม้ประดู่นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสคมมีดกันครับ ตัวนี้เป็นไม้กระถินนรงค์นะครับ ที่ใช้ในงานแข่งขันมีดอิเนปสนาม 8 จังหวัดแพร่นะครับ เป็นไม้กระถินนรงค์นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไล่คมตั้งแต่โคนมีดมาจนถึงปลายมีดนะครับ แล้วก็ไล่จากปลายมาจนโคนมีดอีกทีนะครับ เพื่อทดสอบว่ามีจุดไหนหรือตำแหน่งไหนผิดพลาดนะครับ คมยังหวานเหมือนเดิมนะครับ คมยังหวานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเล่มที่เรา test กันเมื่อกี้นะครับ test คมมีดเมื่อกี้ มาดูกันใกล้ๆอีกทีครับ ไม่ต้องได้เก็บคมเลยนะครับ ปกติเมื่อ test เสร็จเราจะเก็บคมแต่ว่า เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ แต่ดูจากสายตานี่ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ ปกติทุกอย่างนะครับกรีดกระดาษเข้าเหมือนเดิมนะครับ ความยาวของใบมีดถ้าวัดจากโคนจริงๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ วัดจากข้างบนเนี่ย10 นิ้วครึ่ง ความกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว สันหนา 7 มิลครับ ตัวนี้เป็นมีดแคมป์แต่หลังยกให้มีกลิ่นอายของมีดโมวี่นิดหนึ่งนะครับ ด้ามจับนะครับ ไม้ประดู่ มีรูร้อยเชือกอยู่ด้านหน้า ตัวนี้ใช้เป็นมีดแข่งขันได้เลยนะครับ เหล็ก SKD 11 ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาเฉพาะมีดนะครับ นี่ ราคาเฉพาะมีดตัวนี้นะครับ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าใครต้องการซองใส่มีดนะครับ ซองใส่มีด เนื่องจากเป็นมีดยาวเนาะมันจะต้องทำซองยาวประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยซองใส่มีดจะเป็นซองไข่เด็กสีดำนะครับ ซองไข่เด็กสีดำ ปกติถ้าซองประมาณนี้นะครับ จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจจริงๆ จะให้ผมทำซองไข่เด็กให้ ผมคิดแค่ 800 บาทเท่านั้นเองนะครับ คิดแค่ 800 บาทเท่านั้นเองนะครับซองใส่มีดนะครับนี่สวยเลยนะครับ SKD11 นะครับ ขึ้นรูปนะครับเป็นเหล็กหนา 13 มิลนะครับ แล้วตีนะครับ ตีขึ้นรูป ตีขึ้นรูปโดยช่างเอกนะครับ แล้วก็ชุบคมมีดโดยช่างเอกนะครับ ส่วนด้ามนะครับ เข้าด้ามโดยทีมงานของน้าตีมีดเดินป่านะครับ ทีมงานผมเองนะครับใครสนใจทักทายมาได้นะครับ เฉพาะมีด 4,000 บาท ถ้าให้ทำซองไข่เด็กอีก 800 บาทเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับ